สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel FERNGLORYY วันนี้เฟิร์นมี item หนึ่งตัวที่จะมารีวิวแล้วกันนะคะ เพราะว่าวันนี้เฟิร์นจะลองใช้แชมพูย้อมผมของ OK Herbal ค่ะ เฟิร์นซื้อสีน้ำตาลเข้มมานะคะ หน้าซองมันอาจจะเขียนว่าแชมพูปิดผมขาว OK Herbal แต่ว่าเฟิร์นอะไม่ได้มีผมขาวหรอกนะ <laughs> ทุกคน เฟิร์นก็จะมาลองย้อมไอ้สีที่เฟิร์นเคยย้อมไปเนี่ย ที่มันแบบทองครึ่งหัวของเฟิร์นเนี่ย เฟิร์นก็ใช้แชมพูย้อมผมอันนี้แหละ มาลองย้อมดูว่าถ้าเป็นสีอย่างเงี้ยมันจะติดหรือเปล่า แล้วมันก็จะอยู่ได้นานขนาดไหนละกันเนาะทุกคน เพราะว่าเฟิร์นอะเคยย้อมเป็นสีทองแบบหัวทองเลย นี่เฟิร์นแปะรูปให้ดูก็เป็นแบบหัวทองประมาณนี้เลย ถ้าใครอยากรู้ว่าเฟิร์นย้อมหัวทองเนี้ยยังไงอะก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ เพราะว่าผมสีเนี้ยเฟิร์นก็เป็นคนย้อมเอง ถ้าใครอยากรู้ก็คอมเมนต์มาเลย เดี๋ยวเฟิร์นก็จะทำคลิปช่วงชีวิตหนึ่งที่มีผมสีทองแล้วกันนะทุกคน ค่ะ แต่วันนี้เฟิร์นก็จะมาย้อมให้มันเหมือนกันทั้งหัวเนาะ เฟิร์นก็เลยเลือกเป็นแชมพูดีกว่า เพราะว่าถ้ามันผิดพลาดอะไรไปไงทุกคน มันน่าจะแบบ safe กว่ายาย้อมผม เดี๋ยวเฟิร์นก็จะมาโชว์ผมของเฟิร์นตอนนี้ให้ดูนะคะ มันทองแบบทองขนาดนี้แล้วอะขนาดเนี้ย เดี๋ยววันนี้เฟิร์นก็แบบได้เลิกละ เรามาย้อมผมกันดีกว่าเนาะนะคะ เขาจะมีถุงหลังซอง เฟิร์นก็แกะมาเลย เดี๋ยวมาอ่านวิธีใช้ก่อนเนาะ เขาก็บอกว่าให้สวมถุงมือ
ฉีกซองบีบแชมพูทั้งหมดลงบนฝ่ามือ แล้วก็หรือหาภาชนะใส่คนให้เป็นเนื้อเดียวกันชโลมลงบนชโลมลงบนผลบนผมทำไมพูดประโยคนี้ไม่ได้ ชโลมลงบนผมที่แห้งหรือว่าหมาดเพียงเล็กน้อย เออ แล้วก็ขยี้ให้เกิดฟองจนทั่วศีรษะทั้งโคนและปลายผมทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า นาที แต่ว่าถ้าหากต้องการให้สีติดทนนานกว่านั้นอะก็ใช้เวลามากกว่านั้นนะทุกคน แล้วก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดเพื่อป้องกันสีเลอะติดผิวหนัง ให้ทาโลชั่นบริเวณขอบหน้าผาก ใบหูและท้ายทอยก่อนใช้ เพราะว่ากันสีมันติดหน้า
การทดสอบการแพ้ก่อนใช้ด้วยนะคะ ก็คือให้ทาครีมผสมปริมาณเล็กน้อยตรงบริเวณข้อพับแขนด้านในตรงนี้ปะเออ ทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมง หนึ่งวันถึงสองวันเนี่ยนะ ถ้ามีปฏิกิริยาเป็นผื่นแดงแสบร้อนบวมห้ามใช้ผลิตภัณฑ์นี้นะคะ โอเค ทาตรงนี้ทิ้งไว้หนึ่งวันถึงสองวันนะทุกคน แต่ว่าเฟิร์นไม่ทดสอบแล้วกันเนาะ เพราะว่าเฟิร์นเคยใช้ยาย้อมผมมาหลายยี่ห้ออยู่ เพื่อความชัวร์ก็ทุกคนลองไปทดสอบกันได้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเฟิร์นก็จะมาย้อมกันเลยกันเลยเนาะ โอเค เขาบอกว่าผสมสารสกัดธรรมชาติ จากอัญชันและโสม เพียงแค่สระครั้งเดียว สีติดทนนาน ปราศจากแอมโมเนีย นี่นะคะ เขาก็จะให้ ถุงมือมาสองข้างแบบนี้ เฟิร์นก็หาถ้วยแบบพลาสติกอะไรก็ได้นะทุกคนมาใส่แชมพูเพื่อสะดวกต่อการที่เราจะชโลมแชมพูแล้วกัน นี่ทุกคนเฟิร์นก็จะเทละ มันมี coconut oil กับสีแชมพูป่ะ เออเก๋ดีอ่ะ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เราต้องแบบมีความแบบผสมกันในถ้วยอีกทีนึงอะแล้ววันนี้เฟิร์นก็ใส่เสื้อที่มันจะสามารถเลอะได้ ถ้าใครไม่อยากให้เสื้อเลอะเลยก็อาจจะแบบหาผ้าคลุมเนาะที่เป็น ที่ทำตารางสวยๆหรือว่าเอาถุงพลาสติกก็ได้ทุกคนเฟิร์นเคยทำเอาถุงพลาสติกใหญ่ๆอะแล้วก็มาตัดขอบแล้วก็รัดรอบคอ แปะเทปใส่เอา เอออันนั้นก็อันนั้นก็ work อันนั้นใช้ได้ โอเคค่ะ เราก็มาเริ่มย้อมกันเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวเฟิร์นก็จะมัดผมไปครึ่งหัวก่อน เริ่มย้อมจากจากผมด้านในแล้วกัน เฟิร์นอาจจะแบบเหลือบมองข้างๆนะคะทุกคน เพราะว่าเฟิร์นมองกระจก เฟิร์นก็หยิบผมมาช่อนึงนะคะ แล้วก็ชโลมไปที่ปลายก่อน เพราะว่าเฟิร์นอยากให้มันสีติดที่ปลายเนาะ ว่าให้ทาวาสลีนอะเพราะว่ามันจะเลอะอย่างเงี้ยนะคะ นะคะ ให้ดูความแตกต่างระหว่าง ผมสีนี้ กับ สีทอง ถ้าผมสีดำหน้าเฟิร์นก็จะแบบเข้มๆไปเลยนะคะ ชอบสีไหนมากกว่าทุกคนระหว่างหนึ่งสีทองสองสีดำ โหวตมานะคะโหวต คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลย แล้วก็อยากให้เฟิร์นอะ ลองย้อมผมสีไหนอะคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ เดี๋ยวเฟิร์นจะแบบ พิจารณา ทะแด เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเฟิร์นก็จะมัดไว้บนหัว เดี๋ยวเฟิร์นทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาทีเลยละกัน เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เป็นไงบ้างคะ ผมสี น้ำตาลเข้มของเฟิร์น <laughs> ออกมาเป็นสีดำเลยนะคะ มันไม่น้ำตาลเข้มเลยอ่ะ มันมีความแบบดำมาก ชอบลุคไหนมากกว่ากันคะระหว่างผมสีทอง สีน้ำตาล หรือว่าสีดำนี้ ยังไงก็คอมเมนต์บอกเฟิร์นในใต้คลิปเลยนะคะ สุดท้ายก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe Channel FERNGLORYY ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย